มื้อนี้อาร์ตมาพอตำนานพี่น้อง พี่น้อง ถ้าเอ่ยซื้อปานนี้พี่น้องหูเบิดทุกคนนี่ครับตำนานฟอร์ดสินแก้วครับผมเป็นไผไปบ่ได้ครับผมแม่แสงอรุณบุญยูครับผม
ดีใจจังเลยจ้า เราไอที่ว่าเป็นไอดอลมันบ่แม่เป็นไอดอลเนาะอันร้องฟ้อนให้แม่เบิ่งได้บ่
แม่น
จังสิเสือ จังสิเสือคันบ่ฟ้อนบ่เสือ
เมื่อนี้ เมื่อนี้ลูกลูกมากจะให้ให้ให้แม่สอน ให้แม่สอนสะกอนแมน
อ๋อ ให้แม่สอนมาติ
แมนครับผมติดตามผลงานมาโดด
ได้เลย
รัก
อ่า
เลยที่แม่
รักพังหลังสงกรานต์แม่
รักทั้งลงสงกรานต์เนาะ
อ่า
คันฟ้อนบ่ได้นี่บ่เสือเด้มาเป็น
แม่นบอครับโอ้
มาเป็นแฟนคลับนะ
สิคือบ่นอกไป
หลังสงกรานต์อายก็ลืมสัญญา
เออ
หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวด กาลอนจิวพนูสิงตาสวดเฮ็ดนางเจ็บปวดหมุนเอเลคือหำเอาสำนีสักกันต้องดูกันว่าสิฟอนได้ปะเอาฟอนได้แม่เบิ่งเด้อ
อ้าว
อ่ะแม่ร้องแม่ร้องอ่ะบอก
โอ้ ยตื่นว่าที่ได้ว่าบัดนี้
อ่า
ลองลอง
ค่ะ
มันมัน
เอาเริ่มเลยเนาะ
เริ่มได้แม่
หลังสงกรานต์อายก็ลืมสัญญา
ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ
อมตะมีแค่ผู้เดียว
แม่มันมันอมตะครับ
โอ๊ย
พี่น้องมันหลอกเลียนกันหลอกกันหลอกเลียนแบบกันบ่ได้
โอ้ยดีใจนะคะ
เฮ็ดได้แต่แต่
ดีใจ
พ่อพ่อน้องอาร์ม
บ่เนียนส่ำต้นฉบับ
อันนี้ อันนี้แม่เพิ่นเป็นมาริกานี่ครับ แต่ว่าปีนี้นี่อาจรับบทเป็นพ่อกำนัน
โอ้พอกับนั้นพอกับนั้นจริงๆได้เรื่องน่ะนี่ละมันลิกาได้ก็พอกับนั้นอยู่นี่
พ่อกำ ได้กันนี่ แม่นครับได้กันนี่นี่แค่ว่ามากวาดกันไว้ยังไง
นี่ อุ้ยพอกับนั้นรอมันนี่ก็เอาจะมึง
เย้
นั่นเวอร์ชันใหม่
แม่แม่ให้พร
ไอ้ป้อน
พ่อกำนัน
อ๋อ
ลูกเนี่ย
นะครับ
น้องอาร์ตนะคะ ขอให้ลูกอาร์ตเป็นปังๆนะคะ แล้วก็แสดงออกมาแบบว่า คนเห็นก็ให้ขอให้คนที่ชมชอบนะคะ ให้ชื่นชมนะคะ ได้มาหลายๆปังๆนะลูกเด้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณแม่ขอสักครับเห็นแม่เพิ่นโดนแล้วแต่บอกกล้าเข้ามามาหาครับผมอาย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 แม่แต่ว่ามื้อนี้มาสัมผัสกับแม่น่ารักน่ารักฮะโอ้ติดตามมาได้โดนในนี้ครับ
อ จ้า
รักพังวังบ่รักพังมาสามหมอ
แม่นพอเนาะแม่ติดตาม
รักพัง รักพังหลัก
มันแม่นอยู่บ่นี่
มันเป็นหลักของเข้าสามหมอดิ
บ่แม่นรักข้างหลังบ้างไอ้วังสามหมอ
รักพังหลักสุด สาวนา สาวนาลารัก
รักข้างหลังสงกรานต์เด้
แม
อจ้าลูกอาร์ตก็ได้เนาะ
น สาวนาลารักแล้วก็ข้อมูลมากไม่อยากรักนี่
นี่
แล้วก็เพลงนี้เพลงนี้แหมเพลงใหม่
อืม
อันใจคำที่ลำตะกอนไอ้กับฟังอันมากไร
อ๋อ ตีจ้าเราฟังไปเพลงใหม่ของแม่น่ะ
เพลงอย่างแม่
สำสำคัญ
สำคัญกินดอง
มา
สำรองกินกินน้ำตาเพลงนี้อันพี่พี่พี่เลี้ยงบ้านอาที่ครับเป็นคนแต่ง
เอ้ย
พี่ชัดชัดชนนี่
อืม
จ้าพระเอกชัดชนเนาะ
ติดตามนี่นี่ครับ
มีความสามารถเทิงแบบแสดงกับเก่งนะคะ เป็นน้องไม้นะคะน้องไม้ในวงการตะวันเก่งมากๆเลยค่ะ แต่งเพลงให้แม่แสงอรุณลองเด้อฤดูกาลนี้เจอกันแน่นอนเลยค่
แมน ผมอ่าหกนี่พี่น้องมาเด้อครับเด้อมามาเบิ่ง
มาให้กำลังใจกันนะคะ ทีมอ่า0.5 นะคะ ทีมตำนานนะคะ แล้วก็ทีมฟีนิกซ์นะคะ ซีซั่นหนึ่งนะ อย่าลืมให้กำลังใจทั้งแม่แสงอรุณแล้วก็น้องๆน้องอาร์ตแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า